เราก็ไปนั่งกินคนเดียวใช่ไหม
อ๋อร้านอยู่ตรงนู้นใช่ไหมไก่ เออฉันก็ว่าทำไม
ทำขนม
ทำขนมตลอด
ขนมอะไรอ่ะ
เออ นี่ไกลตรงนี้ป่ะล่ะ นี่ไงซ้ายมือตรงเนี้ย
แม่ขอกล้องหน่อย
สีชมพูเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ
ค่ะ
สีชมพูเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ สีขาวเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ สีเหลืองเป็นต้มยำหมูกรอบน้ำข้น สีเขียวคือผัดไทยกุ้งสดกุ้งแห้งลุยสวนเมี่ยงปลาทูยำขนมจีนผัดมาม่าขี้เมาข้าวอบหมูแดงข้าวอบหมูกรอบของเล่นใหม่เราเข้ามาแล้วคือผัดขี้เมาทะเลครับ
ของเล่นใหม่
ของเล่นใหม่
ฉันเอาเส้นเล็กก็ได้ไก่
อะไรเล็กป่ะ
อ๋อเส้นเล็ก
พิเศษไหม
พิเศษไปเลย
ทุกอย่างเปล่า
ใช่
โต๊ะ 36นะ
อ่ะ จำนวนสอง
อยากนั่งหนึ่งถ้วย
แน่นมาก
อยู่บนนี้จะเป็นหกชามนะพุทธิ
ไกด์เนี่ยเหรอ
ที่เอาเขา
อืม
ยกตัวออกให้
แม่กล่อง
อ๋อแล้ว อ๋อไกด์มีเกาเหลาด้วยฮะ
เอาไว้กินแก้เผ็ดอีดอก ส่วนมากมาสั่งเอาไว้แก้เผ็ด
เส้นเล็กเหมือนกันนะทุกอย่าง
ประเด็นคือถอดยังไง
แน่นๆค่ะ
เออแม่
ใช่
มันต้มมันน้ำต้มเคี่ยวมากเลยนะ กล้าใส่เยอะอะ